ที่ที่ที่ท่านจุฬาราชมนตรีเสด็จตามกษัตริย์เป็นเสลี่ยงเป็นเป็นเป็นคานหารใส่ใส่เรือกับช้าง
هذه يعتبر الحمولة أو الحماية الذي تضع
يدعو يقوم الإمام حاليا.
فوق ظهر الفيل أو تضع في السفونة سفينة عندما سافر شيخ الإسلام القديم الزمان إلى زيارة بعض الجاليات في في أماكن متنوعة. إيه. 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 كما شاهدنا في المتحف الأمس.
This is the Makkah Baitullah Baitullah
كعبة مشرفة.
Yeah, yeah, And then one อยุธยานี่ is the the teak wood teak wood ไม้สักไม้สักไม้สัก Firing firing by the the during the อยุธยา they fire burning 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 floating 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 three hundred three hundred years hand hand This is seven seven
ใกล้ถึงคิวแล้วครับคิวมอบของใช่ไหม ไปได้สวย โอเคครับ ครับ ฮัลโหล ครับผม หลังจากได้ชม ศิลปะของโบราณเก่าแก่หายากของมัสยิดแล้วนะครับรายการต่อไปนะครับขอเชิญท่านอิหม่ามมัสยิดต้นสนนะครับมอบของที่ระลึกให้กับท่านเลขาธิการด้วยครับ
بعد معرفة وزيارة بعض بعض الأوراق التاريخية الموجودة، يقوم الإمام بمنح هدايا من مسجد تونسون.
แล้วก็เดี๋ยวต้องคอเต็บใช่ไหม เดี๋ยวก็ต้องมีคอเต็บข้างนอก
ค่ะ ท่านคอเตะ
เดี๋ยวคอเต็บข้างนอก
ท่าน
ครับแล้วก็ขอเชิญท่าน คอเตบ อ๋อคุณสุวิทย์นะครับ ได้ครับ อันนี้เป็นคุณสุวิทย์มานะจิตนะครับถือว่าเป็นผู้อาวุโส น่าจะที่สุดแล้วครับในที่นี้อายุท่านปีนี้น่าจะแปดสิบหกแล้วนะครับก็ได้ให้เกียรติมอบของที่ระลึกให้กับท่านเช็คด้วยนะครับ
وهدية تذكارية من أكبر مشايخ مسجد تونسون، وهو عمره أكثر من ثمانين عاما.
รายการต่อไปนะครับเป็นท่านคอเตบมัสยิดต้นสนนะครับมอบของที่ระลึกครับ
ثم هدية تذكارية من خطيب المسجد.
ให้กันเลย เชิญถ่ายรูปใช่ไหม ครับและขอเชิญคณะกรรมการมัสยิดต้นสนด้านหน้านะครับเพื่อที่จะถ่ายรูปร่วมกับท่านเลขาธิการและคณะครับครับ
آه ندعو آه
ก็มีมอบของที่ระลึก
آه آه
ครับแต่ท่านเลขาธิการนะครับได้เตรียมของมามอบให้ท่านอิหม่ามนะครับเป็นของที่ระลึกให้กับทางมัสยิดต้นสนครับ
وتبادل هدية تذكارية من فضل من فضيلة معالي الشيخ أمين عام رابطة العالم الإسلامي لإمام مسجد تونسون.
ครับรายการต่อไปขอเชิญคณะกรรมการมัสยิดต้นสนด้านหน้านะครับเพื่อถ่ายรูปร่วมกับ ท่าน อ๋อครับผมคณะเจ็ดคนใช่ไหมครับ ครับก่อนจะไปถึงการถ่ายรูปนะครับท่านคณะกรรมการรอสักครู่นะครับจะมีการมอบของที่ระลึกให้คณะของท่านเลขาธิการทั้งเจ็ดท่านครับ
وتقديم هدايا تذكارية للوفد لمعالي الوفد المرافق لمعاليه.
อิมพไว้ไป
มีการเยี่ยม หลังจากถ่ายรูปก็จะมีการพาชมกุโบค่ะ
ก็คือว่าถ่ายภาพปุ๊บแล้วก็ กลับไปทางสุสานก่อนที่ลำดับสำคัญแล้วก็จบ
ค่ะ
เอ่อครับจริงๆด้านโบในด้านซ้ายมันจะมีทางเข้าที่จอดรถค่อนข้างจะ
ใช่ค่ะ
หรือว่าท่านเดินย้อนเข้ามา
ได้ค่ะ ندعو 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 فضيلة معالي الشيخ الدكتور محمد بن عبد الكريم العيسى أمين عام الرابطة العالم الإسلامي والوفد المرافق لمعاليه لأخذ صورة تذكارية مع أعضاء إدارة مسجد تونسون.
ฮะ
เดี๋ยวจะขอเป็น
ได้ ได้ครับ อ่าอยู่ในสบาย balance หน่อย ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ตอนนี้ก็ เหมือนกัน ยังแข็งแรง เกือบเก้าสิบ อืม งั้นผมประกาศนะครับ ตอนนี้ได้ถ่ายภาพร่วมกับคณะกรรมการมัสยิดและแขกผู้มีเกียรติแล้วนะครับ รายการต่อไปก็ จะมีการนำชมสุสานนะครับ หรือว่ากุโบนะครับ บางคนออกเสียงกุบุรนะครับครับ
وفيما بعد يقوم إمام مسجد طنسون باصطحاب مع فضيلة فضيلة معالي الشيخ والوفد المرافق له لزيارة المقبرة.
ครับขอประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่ากูบูรหรือว่ากูโบเนี่ยมีพื้นที่จำกัดนะครับ เส้นทางเดิน ค่อนข้างจะแคบนะครับ ทางคณะกรรมการอาจจะขอความร่วมมือ ท่านเดินเว้นระยะแล้วก็อย่าเข้าไปมากเกินไปนะครับ เฉพาะขอให้ผู้ที่เกี่ยวข้องกับคณะ ได้มีโอกาสเดินเข้าไปในกูโบ ส่วนท่านที่คุ้นเคยอยู่แล้วรบกวนรอด้านหน้าเต็นท์นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวท่านเข้าไปเสร็จท่านจะต้องเดินย้อนออกมาครับผม พ่อครับ แม่เขาบอกว่าเขาจะมา ครับประชาสัมพันธ์อีกครั้งนะครับตอนนี้ท่านเลขาธิการกำลังเดินย้อนกลับมา ทางด้านหน้าของมัสยิดนะครับแล้วก็เมื่อท่านมาถึงตรงด้านหน้ามัสยิดท่านก็จะ ดำเนินกลับไปอ๋อ เดี๋ยวนะครับ ตอนนี้เป็นการเยี่ยมชมอยู่นะครับ